สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวย จะพาพี่น้อง FC ตามแนวทางลาวพัฒนาปู่ลพบุรีเช่นเคยครับ ครับมื้อนี้ก็จะเป็นเลขลาวนะพี่น้องเนาะ ปู่ก็จะมานำเสนอครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาปู่ก็หลุดครับ แต่ว่าปกติปู่ก็จะเลขวิ่งนี่จะเข้าดีเด้อครับผม แต่ว่างวดว่างหันปู่ให้ 537 ก็หลุดไปครับผม เป็นธรรมดาครับพี่น้อง เลขก็มีเข้ามีหลุด จังใดก็ไปตามกันต่อเนาะครับผม งวดวันที่ 26 เมษายนครับผม กับปู่ลพบุรีลาวพัฒนาครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับปู่กันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ นำเชียร์พารวยกราบนมัสการปู่ลพบุรีครับผม
เจริญพร เจริญพร
ครับ
ไปไม่ถึงฝั่งกันเนาะ
ไปไม่ถึงฝั่งเลยปู่ครับ
ไปทั้งแผงเลย
ครับผม
ปู่ก็ว่าลาวไปทั้งแผงเลย ไม่เคยพลาด วันนี้ตัวดับมันออกมา ไอ้ 60 หลวงปู่ดับคู่มันไป
ตกน้ำโขงเลยปู่ <laughs> สู้ต่อ
ตกน้ำโขงเจ๊งว่ะ ปู่ให้ตัวเด่นไปนี่ชนประกายมาสามครั้งแล้วเนาะ
อ๋อ ครับผม
ไปชนประกาย ปู่ก็ดูประกายมาสองสามครั้ง มันชนประกายมาสามครั้งเลย
VIP ใช่ไหมปู่
VIP นี่แหละ ของก็ชนเขาตลอดเลย 2-3 วันละสองสามครั้งละ
ว่าจะมานะปู่
แต่เมื่อวานก็พากันลงน้ำโขงหมดเลย ไม่เป็นไร บอก FC เลย เอาใหม่
ครับปู่
เดี๋ยวไม่ต้องได้ไป ขยันเราตามใหม่
ครับ ตามต่อครับพี่น้อง
เอา 26 เนาะ
26 เมษายนครับผม
ลาว 26 วิ่งรูด
วิ่งรูดครับ
3 กับ 8
3 กับ 8
มันเก่งทั้งคู่เลย ปู่ก็เลยตัดสินใจว่าเอา 8 ยืน
ยืน 8 ครับผม
ใช่
ยืน 8
เอา รวยไว รวยไว ปู่ชอบรวยไว
รวยไวสามตัวครับผม
183
183
083
083
เบิ้ล 883
883 ครับ
สุกเอาจน 85 085
085
5 585
585
185
185
หาง
มีทั้งหมด6แล้วครับปู่
6ไปกันอยู่ว่า583
กัน583
683
683
483
483
หมดละรวยไวมีเท่านั้น
ครับรวยไว3ตัวแตกครับผม
ถ้ามันแตกตรงๆอย่างเดียวสูตรนี้มันตรงอย่างเดียวปู่ก็ยังจับคู่ไม่ค่อยถูกไอ้คู่ท้ายอะนะเนี่ยถ้าเอาคู่ท้ายนี่ไม่ต้องกลับ
ครับปู่
มันตรงๆอย่างเดียวสูตรนี้ แต่มันเอาสูตรออกไปงวดที่แล้วเอาสองตัวบน
ครับ 2ตัวบนครับ
บนล่างกันแหละแต่เน้นบน
กันล่าง
83
83
84
84
85
85
สามชุดนี้เน้นอย่างเดียว
ครับปู่เน้น
ลอง73
ลอง73
84
84
มีกี่หางละกี่หางละ
84 เดี๋ยวปู่84มันซ้ำกัน
ตามกันใช่ไหม
ครับ
93 93
93
เนี่ยมันมีแค่5หางแค่นั้นละ
ครับ
เน้นอยู่3หาง
83 84 85ครับ
ถูกต้อง
ครับปู่
73 93ตัวกัน
ครับ93 73ตัวกันตัวรอง
แค่นั้นล่ะ
ครับ
กลัวตัวอยู่ใคร085 9083กลัวเขาอยู่ตรงนั้น
ตัวเน้นแล้วครับปู่นี่
ตัวเน้นคือ183
ครับ
083
ครับปู่
883
ครับ
085
ครับปู่
585ถ้าเขาหาบ
ครับ
185นี่ชุดเน้น
อ๋อ
ชุดนี้ออกมาต้องหลักแสนขึ้นล่ะ
โอ้โหครับผม
ปู่ก็โดนแต่หลักแสนทั้งนั้นล่ะ
ครับ
มันก็ไปหมดมันไม่เป็นไรถ้าอีชุดนี้ออกมาต้องหลักแสนทั้งหมด
เอา ครับ จัดเต็ม
จัดเต็ม
ครับปู่
แต่มันนึกมันจะเข้าโป๊กเพราะว่ามันเคยเข้ามาแล้วมันต้องโป๊กไอ้รวยไวอ่ะปู่ถึงเรียกรวยไวเพราะว่าโยมแถวนี้ก็
ครับ โอ้
2-3 คนก็ที่ติดตามก็ชอบใจอยู่
ลองดูครับพี่น้องเนาะรวยไว
ใช่แต่ว่า8 กับ 3ก็ว่าเห็นหน้าแน่นอนแล้วพวกเนี้ย
ครับปู่
วันที่6อ่ะ26อ่ะ
ครับ ต้องมีให้เห็นแน่นอน
มั่นใจว่าแต่ปู่ก็เลยไปเอ็นไปทาง8
ครับเน้น 8
แต่8กับ 3ถ้ามันจะชอบก็ให้โยมพิจารณารูด ก็โอกาส อาจน้อยหน่อย
เอา3ตัวเลยครับพี่น้องเนาะลองเบิ่ง6 หาง
ก็ถ้า 3ตัวปู่มาไม่ต้องกลับ
ครับ ไม่ต้องกลับ
ถ้าพูดท้ายปู่จับปู่เป๊ะอย่างเดียวเลย
นี่แหละครับพี่น้องครับผม เอา
นะลามีเท่านี้
ครับ
FC
ครับปู่
ค่อยๆพยายามติดตาม เก็บเล็กเก็บน้อยก่อนเพราะว่ามันออกยังไงเมื่อวานนี่ป๊อกป๊อกอย่างเดียวกินทั้งแผง
ลูก ครับมาเหมือนกับงวดก่อนเลย
ใช่ใช่โอเคนะจะเจอที
ครับ <laughs> มีแต่ศูนย์เลยครับ ครับปู่ลูกหลานก็
เจริญพรขอก้าวมาเชียร์นำเชียร์
ครับรบกวนปู่เท่านี้
นำชัย FC ทั้งหลาย
ครับปู่
ติดตามปู่ก็พิจารณา ดับของใครไม่รู้แต่ปู่เด่น3 กับ 8ยืน 8
ครับปู่ ครับ
สาธุ
ครับกราบขอบพระคุณปู่กราบนมัสการครับ
สาธุ ปังปัง
นี่แหละครับผมเป็นแนวทางที่ปู่ลพบุรีว่างไว้ให้เด้อครับผมลาวพัฒนางวดวันที่ 26เนาะครับผมครับ26 เมษายนครับ วิ่งลูด3กับ8ปูกะเน้นที่8เด้อครับ ปูเน้นที่8แล้วครับ เลข3ตัวเนี่ยปูตั้งชื่อว่า รวยไวเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็คือ ชุดเน้นๆเลยครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นจะ บ่ให้กลับเลขพร้อมครับมีอยู่6หางเด้อครับผมมี183 083 883 085 585แล้วก็185ครับผม แล้วก็เลข2ตัวบนกันล่างตัวเน้นคือ83 84 85ปูมัก8เด้อครับผมงวดนี้ครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันงวดวันที่ 26 เมษายน 66 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ